สบายดี สบายดีแม่กับลูก มาได้เก็บผักขี้เหล็กเลยมาเล่นดอนตาลพี่น้อง เพิ่นได้ยังมากินเอ้
ใส่กรอกกินไหม
ไส้กรอก ครับครับกินเลยลูก กินกิน กินกัดกิน
ใส่กอด
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ไส้กรอกลูก
ไม่ใช่ไส้กรอก
ทะเลพี่น้องครับ ทะเลดอนตาล
เขาไม่ได้เรียกไส้กรอก เขาเรียก ไส้กรอก เออ กินกิน
กินกินกิน เอาพอยังไม่เนี่ยพอขยะเขียน
อ้าว
มา กินลูก
อร่อย
มันเป็นหมอนคนมานั่งเล่น ห้องมันก็มีคนเนาะพี่น้อง
เอามากินไส้กรอกกัน โอ้ยบรรยากาศดีมากเลย สงบเสงี่ยม
สุดยอด สาดเขามีเลยหลังรถ
ไหนบอกว่าไม่ได้เอามา
น้อยมีสาดอันสีอัน ก็ขาดเห็นไหม สาดเอาไอ้เอาลงมาจากรถตู้
กินไส้กรอกเนี่ยอร่อยนะ
<laughs> อร่อย อร่อยไหมลูก เครื่องภาพวาดดีเนาะ น้ำมันขึ้นสูง
มาเลยดูแม่สิฮักปลายไหมเอาให้ มาเลย เอาลูกนะ แล้วมันจะจิ้มในตารู้หรือเปล่า อันนี้มันเป็นอันนี้นะ เต้าหู้
เอา จิ้มค่อยนะ <laughs> เออมันลงไปเลยเนาะ เอาขึ้นมาให้ข่อยทำไม เหยียบเขา
อาปากอาปาก
แซ่บเนาะ น้ำจิ้มมันแซ่บ
ไม้ละ10 บาท
เอา ไม่อยากย้อนแสงยังน้อยแต่มันก็คาดดอก
เขาว่าลาดลงไปเลยนี่เลยเป็นอะไร
เดี๋ยวเตี้ย
เนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง
อร่อย มา
อืม
ต้นยัง
อืม
ต้นยัง
ไม่รู้แล้ว
บลูอีบอก
อืม
เขาเรียกต้นตีนเป็ด
อืมเพราะมันคือขาเป็ดเอียเนาะ อืม มันไม่น่ากิน
เผ็ดหรอ
อืม
มากินไส้จอดมา เร็ว
ทำไมเราไส้กรอกเลยเรา มาแล้วนะ มีความสุข ไม่กอดกินแบบนี้
บรรยากาศดีเลย เอาขาดมาเด้อมันอ่ะ เอามาปิกนิกกันนี่
อืม อืม
อย่าจิ้มมันนะ อย่าจิ้มมันเผ็ด
เขามาหนีจักรู้ว่าห่างจากหมองเขาอยู่
เลิกกันนั้น
จากบ้านเขามาเนี่ย
20 กว่าโล
อืม
นี่ครับ ผ้าอ้อมมัน จักผ้าอ้อมไผผู้ในเพื่อนเนาะ เน่งหน่อยบอกอาม่าเลย เอาไปนั่น
อะไรครับ กินไส้กรอกกับแม่ เอาเลย
แดะ เพชร เฮ้ยเพชรเฮ้ยสวยแท้ป่ะ เบิ่งนะปลาลุงเบิ่งแน่สวยแท้ โอ้ยหอมแท้ๆคนอีหยังเนื้อหอมแท้ว่ะ
อืม
คนอะไรเนื้อหอมจังเลยฮะ คนอะไรเนื้อหอมจังเลย สวยก็สวยแท้ๆสวยก็สวยแท้ๆถือฝ่ามือมาถึงขาเทือดื้ออะไรกันอ้าวทำไมมันมีเรือหางยาวเหมือนเขาขนสินค้าเลยอ่ะ
อืม
เรือมานาเห็นเรือไหมคะน่ะ
เอามาน้ำจังหวัดจระเข้อยู่หั่น
เรือ
ว่าจระเข้ว่ะ
สีเขียว เรือสีเขียวเห็นไหมคะ หนูเห็นไหมลูกน่ะเห็นไหมน่ะ ไปขี่ไปขี่เรือไหม เดี๋ยวเมื่อหนาไทยกีฬาจะขี่เรือแล้วแม่พาไปขี่อยู่นครพนม
อืม
ขี่เรือโดยสารข้ามไปเที่ยวลาว
อืม
ข้าม50มา50ไป50
นครมันมีร้านเนื้อเนาะ
ทางหมู่เขาบ่มี
มันมีอยู่แต่มันบ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวช่วงนี้ มันจะโควิดมา มาแม่ครับ
เต้าหู้เนี่ยอร่อย
อืม อืม เอา ครับ
เก็บไปใส่ขยะด้วยนี่มันพังขยะ
อืม
เขาอยู่ได้เบิดมือเลยค่ะอากาศแบบนี้
อากาศดีพี่น้อง มันมีต้นไม้ไหม
ก็ให้ ไปถ่ายรูปมาเคยเนี่ยเด้อเขาจะถ่ายรูปเป็นต้นตาลหน่อย
อืม แล้วนั่งนะ
นี่นมมาตัวเองนะกินนม เอาอาหารมาให้แม่ ชอบกินนมไม่ใช่เหรอเรา ฮะ บัดนมแบบนี้บัดคือบ่กิน
นั่งเล่นลูกนั่งเล่น จับไปด้วยเดี๋ยวปิว ยำขากล้องพ่อด้วยนะ ขอย่านขากล้องก็ปิวไปน้อง
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนั่นแหละ
เป็นถังขยะทั้งหลัง ข้างล่างก็เป็นห้องน้ำพร้อมเนี่ยพี่น้อง ร่มในเด้อพี่น้องเด้อ ไปย่างนี่ไปจมยังบัวน้อยๆนี่ก็ได้ <laughs> กินใส่กรอกยิ้มแล้วว่าเพิ่นมาย่างลิ้นพี่น้อง นี่มันทางลง
รถ
รถ
เอาลงมา
เป็นตะมาแคมปิ้งดีเนาะ
เอาลงมา
น้ำใส่ก็ต้องเอาคู่มาตักขึ้นมาล้างเอาเนาะ
เอาลงมา
เพื่อน
ฟ้าเขียว
เอิ้น จักเบ้ายังพี่น้องมึงเนี่ย เออ เพื่อน <laughs>
นี่ไงเรือ จระเข้มันนาบอกไม่ฟังแม่จะจับโยนลงไปตรงนี้เลยนะ
แม่มันต้นผักกุ้มเจ้าว่านั่น
แม่น
พี่น้องมึงเด้อ
เขาบอกไม่ฟังนะโยนลงไปตรงนี้เลยนะโอเคไหม
ต้นผักกุ้มพี่น้อง
น่ากลัวไปเด้อขึ้นไปแล้วน่ากลัวของคุณเจ้าเด้อ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
น่ากลัว
ขึ้นขึ้น ไปขึ้นไป
จุ๊บจุ๊บ ขึ้น เบิ่งข้างหน้านี่ ไป
มาจบคลิปดูดิละพี่น้อง
พักโอ้ยเหนื่อยเลย ไอ้เผ็ด
สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้
จะเห็นมาหมักตาลจะซูมเบิ่งหมักตาลให้ค่อยแน่
ทุกมุมต่าง
เต็มต้นเลย ตาล
ต่างพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย